เดือดต่อเนื่อง คิวสวประพันธ์ ฟันพิธาบุคคลคุณสมบัติต้องห้าม เตือนใครโหวตเห็นชอบถูกดำเนินคดีอาญาพ่วงจริยธรรมร้ายแรงจากกรณีวันนี้ 13 กรกฎาคม 2566 มีการประชุมร่วมของรัฐสภาครั้งที่ 1 จะเริ่มเวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมชั้น 2 สภาผู้แทนราษฎร ซึ่งวันนี้จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรี โดยเมื่อเวลา 10:12 น.นายชาดาไทยเศรษฐ์ สส.อุทัยธานี พรรคภูมิใจไทย อ่านแถลงการพรรคว่าจะไม่สนับสนุนแคนดิเดตนายกจากพรรคที่แก้ไขมาตรา 112 และเรียกร้องให้ 7 พรรคที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลแสดงจุดยืนต่อเรื่องดังกล่าว โดยหากพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยก็พร้อมจะเป็นฝ่ายค้านและยืนยันจะไม่จัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยแข่ง ต่อมาทางด้านของนายประพันธ์คูณมีสมาชิกวุฒิสภาได้มีการอภิปรายเป็นคนแรก โดยกล่าวว่าแม้สวกับสสมีที่มาต่างกัน แต่กฎหมายให้ถือว่าเป็นผู้แทนจากปวงชนเหมือนกัน รักษาผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนเหมือนกัน สสมาจากประชาชน สวก็มาจากประชามติของประชาชนเหมือนกัน การออกความเห็นนี้เป็นความเห็นโดยสุจริตตามที่มีการเสนอนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ขอเรียนว่าการเสนอชื่อครั้งนี้เป็นการเสนอบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามโดยชัดแจ้ง สวประพันธ์กล่าวต่อว่าเฉพาะกรณีของพิธาการเสนอชื่อของรัฐสภาเพื่อให้ความเห็นชอบปรากฏชัดแจ้งอยู่แล้วว่าขัดกับข้อบังคับเพราะพิธามีลักษณะต้องห้ามจึงมีปัญหาว่าเป็นการเสนอชื่อโดยถูกต้องหรือไม่ปัญหาที่ว่าต้องรอคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่นั้นตนเห็นว่าคุณสมบัติของสสกับนายกเป็นเรื่องที่วิญญูชนก็วินิจฉัยได้พร้อมย้ำว่าการลงมติเห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นปัญหาร้ายแรงต่อการปฏิบัติหน้าที่การทูลบุคคลต้องห้ามเพื่อแต่งตั้งการกระทำดังกล่าวเป็นการระคายเคืองพระยุคลบาทกรณีนี้เป็นปัญหาสำคัญที่สภาต้องพิจารณาให้ละเอียดว่าการเสนอชื่อบุคคลดังกล่าวชอบหรือไม่หากดึงดันที่จะลงมติให้บุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามอาจถูกดำเนินคดีและผิดประมวลจริยธรรมสสส่วนสวก็ผิดประมวลจริยธรรมตนเช่นกันด้วยเหตุผลและข้อเท็จจริงตนจึงไม่เห็นด้วยและคัดค้านการเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกซึ่งต่อมานายพิธาก็ได้มีการใช้สิทธิพาดพิงโดยกล่าวว่าตนพยายามพัฒนาคุณลักษณะภาวะผู้นำรักษาคำพูดคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับประชาชนอย่างไรก็จะทำอย่างนั้นแม้ตนไม่เห็นด้วยนายชาดาพูดแต่ชาดามีเสรีภาพที่จะพูดนี่คือหน้าที่ของสภานี่คือสาเหตุที่ใช้รัฐสภาในการแก้ไขกฎหมายนิติบัญญัตินอกจากนี้นายพิธายังได้มีการชี้แจงเรื่องของ ICC และกล่าวว่าการแก้ไข 112 ไม่อยู่ใน MOU ถูกต้องแล้วเพราะ MOU คือความเข้าใจร่วมกันของพรรคหน้าที่แก้กฎหมายอยู่ที่สภาเมื่อยื่นแก้กฎหมายไม่มีใครผูกขาดชุดความคิดใครได้ต่อมานายชัยธวัฒน์ตุลาธนสมาชิกรัฐสภาพรรคก้าวไกลได้มีการอภิปรายว่าทำไมควรลงมติให้นายพิธาไม่แจ้งเรื่องคุณสมบัติและนโยบายแล้วเพราะประชาชนและสมาชิกรัฐสภาทุกท่านก็ได้ลงมติ1คน1เสียงเท่ากันผ่านการเลือกตั้งไปแล้วก้าวไกลรวบรวมเสียงข้างมากจาก8พรรคได้แล้วพิธาควรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ตามครรลองปกติของระบอบประชาธิปไตยบรรยากาศบ้านเมืองทำให้เกิดคำถามดังในใจของประชาชนที่จับตาดูอยู่ว่าหากนายกรัฐมนตรีคนที่30ไม่ได้เป็นไปตามผลการเลือกตั้งแล้วเราจะมีการเลือกตั้งไปทำไมตกลงอำนาจอธิปไตยของประเทศนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญจริงหรือไม่หรือเป็นของใครกันแน่